สวัสดีค่ะทุกคน ตามใจปุ้ย Tamjaipak วันนี้นะคะ จะชวนทุกคนมากินอ่อมกบจ้า เมื่อวานนะคะ ไปตลาดไปเจอกบตัวใหญ่มากทุกคน ได้มาสองตัว ก็เลยเอามาอ่อมซะเลย ใส่ มะเขือเปราะนะคะ มีอะไรอีก มีบวบ แล้วก็มีต้นหอม มีผักชีลาวนะคะทุกคน นี่ แล้วก็มีถ้วยแจ่ว ถ้วยป่น อ่า ป่น แล้วก็มีสามชั้นสไลด์ทอดน้ำปลาข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็มี จักจั่นทอดทุกคน อืม กรอบๆ ไปกันเลยจ้า อืม เอาน้ำมันใส่มือสักหน่อย อืม ใส่ผักเป็นสวนเลยนะทุกคน ผักเยอะมาก ไปจ้า อืม นี่ทุกคน ขากบ อือหือ สุดยอด สมอยากมากทุกคน อืม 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 มะเขือกับบวบ หวานมาก สามชั้นสไลด์ ไปจ้า นี่นะทุกคน กบขาใหญ่ๆ มีฟักทองด้วยนะทุกคน จักจั่น <coughs> แช่ฟรีซไว้นะคะ เป็นของปีที่แล้ว อืม อืมทุกคน ขากบ อืม เนื้อเยอะมาก ใส่ผักเยอะๆอร่อยนะทุกคนอ่อม ร้อน <coughs> เพิ่งสุกใหม่ๆนะทุกคนเพิ่งแกงเสร็จเมื่อกี้ ไปจ้า ส่วนอื่นก็สับนะคะทุกคนแต่ว่าขาใหญ่ๆมันนี่เอาไว้กินเนื้อมันเยอะ อืม อืม <coughs> โล่งคอมากทุกคน หอมผักชีลาว อืม อืม หวานมาก นี่เจอขาใหญ่อีกแล้วทุกคน ไปจ้า อ่อมกบชิ้นใหญ่ๆทุกคน พริก อืม เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน <coughs> เจอลูกโดดเข้าไป สามสี่ เม็ด อืม ทั้งร้อนทั้งเผ็ดเขาเนี่ย เปื่อยดีจัง อืม อืม สมอยากทุกคน <coughs> หาอยู่หลายวัน บวบกับมะเขือหวานมากทุกคน สุดยอด อีกสักคำ <coughs> จิ้มแจ่วก่อน จักจั่นทอดกรอบนะคะทุกคน โรยผงปรุงรสนิดหน่อย อพอ สุดยอด ยังไม่หายหวัดนะทุกคน เจอพริกเข้าไปหน่อยน้ำมูกไหล สมอยากทุกคน อ่อมกบ <coughs> สำหรับวันนี้นะคะทุกคน ตามใจปุ้ยตามใจปากต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ